รีบาวแล้ว โอเค ดีกว่าเนี่ย แป้นบาส HoopIt นะ HoopIt นี่มันดีจริงๆ ต้องแป้นบาส HoopIt จากบริษัทสปาร์คโกลบอล
โอเคครับ ขอบคุณครับ
ไม่น่าไปซื้อที่นี่เลย
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่หมู่บ้านเอกไพลินนะครับผมทางโครงการหมู่บ้านนะครับได้จัดสั่งซื้อนะครับผมแป้นบาสฝังดินนะครับชื่อรุ่นว่า เอส ไอ จี ศูนย์เจ็ดสอง นะครับเป็นแป้นบาสฝังพื้นรุ่นใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ HoopIt เลยนะครับผมโดยทางกรรมการหมู่บ้านสุดหล่อของเราครับพี่ตูนบริบั๊กตั๊กบริบูรณ์นะครับ
เราเจอกันสามแต้มสตีเฟนเคอร์รี่
จะทำการสั่งซื้อด้วยตนเองเลยนะครับผมที่ด้านหลังของผมสองตัวนะครับผมตัวนี้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งตัวทางด้านนู้นนะครับผม เดี๋ยวเราไปสอบถามพี่ตั๊กกันนะครับผมว่าทำไมถึงเลือกซื้อแป้นบาสตัวนี้มาติดตั้งที่หมู่บ้านแห่งนี้ครับผมไปเจอกันครับไป
โอ้ยจริงจังดิ
จริงจัง
เรื่องเล่นน่ะจะจริงจัง
เมื่อกี้
แต่เรื่องงานไม่จริงจัง กับเรื่องเที่ยวอ่ะจะจริงจัง
อันนี้
เที่ยวไหนพี่
เที่ยวไหน
เรื่องของกู
โอเคครับตอนนี้ผม
สวัสดีครับ
อ้าว
คุณอุ๋ยบุดาเบส
ผมหนุ่มครับผม
อ๋อหนุ่ม
หนุ่มจากแบรนด์ HoopIt ครับ
เฮ้ยแต่เหมือนนะ
เหมือนใช่ไหม
เหมือนมากเลย
เหมือนอะไรครับพี่
เหมือนจะไม่ใช่คนดีอ่ะ
<laughs>
มาถึงก็ถามกูจังเลยเออว่าเที่ยวที่ไหนเพื่ออะไรเนาะคือ
ผมอยากรู้ว่าเรื่องจริงหรือเปล่าไงพี่
ถามไปเพื่ออะไรพี่จะโชว์แป้นบาส
อ่าโอเคครับผม
เออ
ก็อยากรู้
ฮะ
อยากรู้จริงๆอ่าโอเคแล้วเรา
อย่าไปกามดิ ออกกำลังกายกันก่อนสิวะน้องเออออกกำลังกายเสร็จจะไปเที่ยวก็ค่อยว่ากันทีหลัง
โอเค
ตอนเนี้ยเราต้องมาขายของกันก่อน
อ่า
แป้นบาสจากแบรนด์
ครับ
HoopIt
ถูกต้องครับผม
จากบริษัท
บริษัทสปาร์ค
สปาร์คโกลบอล
ถูกต้อง
พี่รู้นะพี่เป็นคนสั่งมาเองน้อง
โอ โอเคครับผม
ไปเปิดดูใน YouTube มา
เจอใครไหมเจอไหมเจอผมไหม
อะ ก็เจอนี่แหละเออ
อ๋อโอเค
ไม่ได้มีมุกเลยใช่จริงๆเจอจริงๆ
อ่าโอเคครับแสดงแสดงว่าดีดูจริงๆโอเคครับ
แล้วก็เจอน้องเขา ฟังพี่พูดก่อนสิน้อง รีบกลับบ้านหรือไงเนี่ยฮะ
อยากอยากพูดอยากพูด
เราพูดมาหลายคลิปแล้วเออ
โอเคโอเคอ่ะ
ผมก็คือจะไป search แป้นบาสมาก่อน
อ่า
นะฮะ
ครับผม
ก็ไปเจอกับแบรนด์ HoopIt ชอบชอบก็เลยโทรไปหา
อ๋อ
แล้วเขาก็ส่งเป็นรายละเอียดมา
ครับผม
อ่าว่าคือจะมีแป้นแบบนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
อืมอืมอืม
เราก็เลยชอบทรงแบบนี้ก็เลยซื้อมาสองแป้นจากคนในหมู่บ้านซื้อนะสองคนลูกบ้านชื่อว่าคุณเอเฮ้ยต้องฝากบอกให้เลย
อ๋อโอเคโอเคครับ
คุณเอ
ต้องขอขอบคุณคุณเอนะครับผมอ๋อ
ใช่ คุณเอซื้อหนึ่งแป้นฝั่งขวาคุณปีดาซื้อใช่สองแป้นเพื่อหมู่บ้านเอกไพลินนี
โอเคต้องกราบขอบคุณนะครับคุณเอแล้วก็คุณ
่ ถูกต้อง ปีดา
ปรีดานะครับผมบอกเลยว่าพี่ตั๊กไม่ได้ออกตังค์สักบาทนะครับผม
ถูกต้องครับผม เนี่ยเสียละเสียละ
เฮ้ยผมหยอกเล่นผมหยอกเล่น
เนี่ยเนี่ยคือเสียหายแล้ว
ผมหยอกเล่นผมหยอกเล่นอันนี้คือต้อง
แต่พี่เป็นคนไป search
ใช่ ถูกต้องครับผมถูกต้อง
search มา ถ้าเกิดจะลองงบก็นานอยู่นานอยู่
นานโอเคผมเข้าใจอันนี้ถือ
ลูกบ้านบอกว่าเฮ้ยชอบ
อ่ะ
เราก็เลยเสนอแป้นบาส HoopIt ไป
โอ้แล้วเขาก็สั่งซื้อทันที
ใช่ถูกต้องถูกต้อง
ถูก เอาโอเคแต่คนที่สั่งซื้อจริงๆก็คือกรรมการหมู่บ้านคือพี่ตั๊กนั่นเอง
ประมาณนี้ ใช่อ่าใช่
โอเคเราพูดคุยกันไปสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะมาเล่นบาสกับพี่ตั๊กสักนิดหนึ่ง
ได้เล่นเป็นหรือเปล่าเนี่ยตำแหน่งอะไร
ตำแหน่งกองหลัง
ฟุตบอลปะเนี่ย ฮะ
<laughs> ชุดเล่นได้
สถาเจ้าของบริษัทเนี่ย
ครับ
สปาร์คโกลบอลอ่ะแข่งกับพี่ตั๊กไหม
ครับผม ได้ไหม
เออ
เอาเอาเอาตากล้องไหมตากล้องเก่งนะ
จริงปะเนี่ย
จริง
แต่กล้องเก่งเหรอ
ใช่ เดี๋ยวผมถ่ายให้
เก่งเรื่องอะไรวะทำไมมันดูแบบฉุๆวะเนี่ยนักบาสจริงปะเนี่ย
เก่งเรื่อง จริงจริงจริง
เหรอ กล้ามเพิ่มเนี่ยบอก
กล้ามไม่เกี่ยวครับนักบาสกล้ามไม่เกี่ยวเลย
เอาเหรอ ทำไมอะ
ชุดเออเอายืดทำไมครับ
อะไรฮะรอได้ไงรอได้ไง รอจะเตะปาก
โอเคมาเราเดี๋ยวมาเล่นบาสกับพี่ตากันครับไป
โอเคโอเคได้ได้
ผมไม่ต้องติด
หนึ่งหนึ่งเลยแล้วกันถ้าพี่ชนะพี่ขอแป้นบาสเพิ่มปักตรงกลางเลย
พี่ได้ยังไงอ่ะ
คนบ้าไง
โอเคโอเคมามา
ได้
ตอนนี้หนึ่ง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 รอดู
challenge หนึ่งหนึ่งห้าลูกพอ
สองพอ
อ่าสองพอ ดีบาเวจ
ได้ โอ้ยสบายพี่โหสบาย
โอ้โหอะไรวะ
มันมันยังไงนะพี่
เพราะมันนิ่มไปนะพี่ นิ่มไปเปล่า อุ้ยเร็วอ่ะพี่เร็วอ่ะ
เดี๋ยวดิ
เร็วอ่ะ เร็วนี่ ลองตัวลองตัว
รีบาเวจ
โอ้โหเฮ้ย
โอเค รีบาเวจ โอเค
ผมต้องยอมว่ะ
ดีกว่าเนี่ย
ผมผมถามจริงปกติลูกบ้านเขาด่า
ต้องมีบ้างแหละ ง่ายมาก
โอ้ย
ยังยังยัง
จอแดนไปเข้าสิง
เดี๋ยวผม จะเข้าไปทำแล้วห่างไหม โอ้ไม่ลง
นี่เอาวะ
ฝากเอาแป้นคืนไป ในคลิปพูดเก่งเหลือเกิน เฮ้ยตายแล้วน้องเป็นไงวะเนี่ย
สอง สองสอง
ฮะ
ให้น้องวอร์มก่อน
ไอ้เลี้ยงงูแถวนี้วะ
ใครจะพูด นี่มาเวท
ให้ผมขอเปลี่ยนกับพี่ได้ไหม
อ่ะ
ขอเปลี่ยนพี่ขอ
อ่ะได้มา
มา
อ้าวแล้วใครถ่ายอ่ะ
ผมถ่ายเอง ไม่น่ารอด
โอ้ตายแล้ว
ผมไม่รอดผมไม่รอดเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว มา ผมส่งพี่ผมไปแล้ว เดี๋ยวพี่เจอพี่ผม
สั่งเมาเนี่ย
<laughs>
สั่งเมายัง
มา เดี๋ยวพี่เจอพี่ผม ลูกนี้ฟาวปะ
เอาไปพี่ก่อน
ไม่ได้เลี้ยงเลย
โดนเหล็กจะฟันเลย เอาพร้อมตัวนี้มันหนักเลยเก่งนะเนี่ย
ดีบอกว่าดีดี
ไปไป
ของเขาดีจริงๆครับ
มาเมื่อกี้ฟาวป่ะ ฟาวป่ะ
อ่าฟาวฟาวฟาว
ฟาว
ฟาวฟาวเมื่อกี้ปัดโดน
ปัดโดนมือเนี่ย
อ่าใช่ถูกถูกถูก
ปัดโดนมือเนี่ย
อ่าใช่ถูกถูกถูก สวย โอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วันนี้จะชุด
ใครเลี้ยงหนุมาน
วันนี้จะชุดไหมพี่
ผมไม่ได้ อุ้ยหลอกด้วย
ล็อกโอ้โหยังยังยัง
แป๊บนึงนะเขา หนุมานมาเดี๋ยว
มาดูว่า
ผมว่าเมื่อกี้ทรงแปลกๆพี่เอ็ม
ดีมาก
โอ้โห เกือบลงเกือบลงลูกท้ายลูกท้ายเลยลูกท้ายเลย ลูกท้ายนะตัดสินเลย โอเคไหมพี่ตั๊กตัดสินเลยครับ ยังไม่ฟาวไว้นะครับ โอเค
เก่งเว้ย
มาตัดสินเลยพี่เอ็มตัดสินเลย
หนีฟ้าเว้ย เฮ้ย
มีหลอกด้วย
เฮ้ย
โอ้โห โอเคครับ โอเค
กลัวแล้ว ที่ขายแป้นบาส
แล้วน้องผมอ่ะ
ขายต่อไป
ใช่ผม ไม่ใช่หน้าที่เล่นครับขายอย่างเดียว
อ๋อใครอ่ะ
อ่ะ
ใครอ๋อคุณครูสวัสดีครับผมลูกบ้านลูกบ้าน
อ๋อลูกบ้านลูกบ้านครับ
สวัสดีครับคุณครู โอเคต้องขอชื่นชมเลยนะว่า
อืม
เองไม่ได้เก่ง
ครับผม
นั่นน่ะเก่ง โอเค
ผมรู้ตัวผมรู้ตัวผมรู้
แต่ว่าสิ่งหนึ่งนะฮะที่จะชอบจริงๆเลยนะคือมันจะ ยกระดับหมู่บ้านเพราะว่า แป้น นะฮะของเก่าแต่ว่าอันเนี้ยมันคือสมัยใหม่แล้ว
ใช่ครับ
แล้วก็มันดูสวยดีนะครับลูกบ้านก็ชอบ
อืม
นะฮะเท่
ครับผม
ใช่เฟี้ยวเลยปิด
ก็ขอบคุณพี่ตั๊กมากๆนะครับสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายท้ายสุดเลยอันนี้ของผมเอง
ครับยินดีครับยินดี อืม อ่า
ผมอยากให้พี่ตั๊กพูดขอบคุณภาษาอีสานหน่อย ภาษาอีสาน ผมขอขอแล้วกันภาษาอีสานขอบคุณ
แฟนรายการก็มาดิคร้าบ
อ่า
มึงต้องรู้ดีดิ
ใช่
ว่ากูพูดไม่เป็น
ผมรู้พี่พูดบ่อย
โอเค คอยโอ้ยแซ่บหลายๆเด้อแป้นบาส HoopIt นะ HoopIt นี่มันดีจริงๆพ่อเฮาแม่เฮาก็ฮักกันใหญ่
อ่า
นะต้องแป้นบาส HoopIt จากบริษัทสปาร์คโกลบอล
โอเคครับขอบคุณครับ
ไม่น่าไปซื้อที่นี่เลย พูดเก่งเลย